M manga Channel ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่เลยนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับมังงะเรื่อง First Class Family นะครับผมตระกูลชนชั้นสูง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องราชันสุริยันนะครับตำนานนักรบศักดิ์สิทธิ์ เนื่องด้วยทางเว็บต่างๆ ตอนนี้ที่ผมได้ตรวจสอบดูนะครับ ก็คือมีแปลไทยไม่กี่ตอน ตอนนี้ตระกูลชนชั้นสูงก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ตอนครับที่แปลไทย แล้วก็ ในส่วนของราชันสุริยันนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปด ตอนครับ เบื้องต้นทางช่องเราก็ ทำคลิป ตามในส่วนของที่แปลไทยทันเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะเหลือเป็นตำนานราชันสุริยันนะครับ ที่ยังอยู่ตอนที่เจ็ดอยู่ เหลืออีกแค่ตอนเดียวเท่านั้นครับ ก็น่าเสียดายครับผมที่ต้องรอพวกเว็บหลักนำแปลไทยมาลงอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีกำหนดว่าจะลงเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่กำลังติดตามมังงะทั้งสองเรื่องนี้อยู่นะครับผม และก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องวิถีกระบี่สวรรค์ครับ ตอนนี้ทางช่องก็ทำได้ไปทั้งหมด สี่ ตอนครับผม เหลืออีกประมาณ สิบ กว่าตอนก็จะตามทันแปลไทยเช่นเดียวกันครับ ผมเองในฐานะที่เป็นผู้อ่านคนหนึ่งก็ค้างเหมือนกันครับตอนนี้ โดยตอนนี้ผมก็ได้ตัดสินใจทำช่องแฟนเพจ Facebook นะครับผม ชื่อว่าช่อง M Manga Channel นะครับ หลักๆเลยก็จะแปลเป็นการ์ตูนทั้งหมด สอง เรื่องก่อนนะครับ ก็จะเป็นตระกูลชนชั้นสูงกับราชันสุริยัน ตอนนี้ก็ได้ลงเรื่องตระกูลชนชั้นสูงไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ติดตามด้านล่างนะครับผมสำหรับแฟนเพจ Facebook สำหรับคนที่อยากจะดูตอนต่อไปเลยนะครับผม คลิปอาจจะลงช้านิดนึงครับ ก็สามารถไปอ่านก่อนที่แฟนเพจได้เลยนะครับผม ต้องขอแจ้งก่อนว่า ทางผมได้แปลเองนะครับผมทำคนเดียว แล้วก็ต้องลงคลิปช่อง YouTube ด้วยครับ ซึ่งอาจจะช้านิดนึงนะครับ ทั้งสองช่องทาง แต่ผมยังทำอยู่แน่นอนครับผม ถ้ามีอันไหนแปลไม่เข้าใจหรือผิดพลาดแบบไหนนะครับ ก็ต้องขออภัยก่อนล่วงหน้าเลยครับ ส่วนคอมเมนต์หรือการแสดงความคิดเห็นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube และ Facebook รบกวนแสดงความคิดเห็นที่สุภาพนะครับผม และสุดท้ายนี้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นการรับชมทาง YouTube นะครับ หรือว่าไปอ่านที่แฟนเพจ Facebook ก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ทางผมเองก็จะได้มีกำลังใจในการแปลและทำคลิปลงต่อไปนะครับ ก็แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามกันมาตลอดครับ ก็ครับ สวัสดีครับ